วันนี้มาเก็บเบอร์รี่อีกชนิดหนึ่งนะ ภาษาอังกฤษว่า แครนเบอร์รี่ อันนี้ต้องเก็บมือเลยอะ ออกช่วงฤดู อะไรนะก่อน winter autumn ฤดูใบไม้ร่วง ออก late อันนี้ค่อนข้างมีราคาแพงเพราะต้องเก็บมือ แล้วออกกองกองอยู่อย่างเงี้ย เป็นครั้งแรกที่ได้เก็บตื่นเต้นมาก แต่ก่อนไม่เคยรู้เลยมันเกิดยังไงมันอยู่ยังไง ได้ยินแต่เขาว่า โอ้โห มันอย่างนี้เลยอะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ค่อนข้างแพงชนิดแต่ก็เก็บยากอย่างว่าแหละเพราะว่า เก็บมือ สวยงาม ราวกับอัญมณี โอ้โห เพิ่งรู้มันเกิดยังไงอยู่ยังไง โอ้ เนี่ย แดงๆอย่างเงี้ย กองกองอยู่อย่างเงี้ย เหมือนกองอยู่ในดินอย่างเงี้ย สวยงาม สวยงาม ระยิบระยับ เนี่ย กองอยู่ตรงนี้เก็บหน่อยสิ โอ้โห ลูกค่อนข้างใหญ่ สวยงามมาก แต่ก็อย่างว่าแหละมันก็ไม่ได้เก็บง่ายๆ ใช้มือเก็บ เกิดในป่าซั่ว โอ้ <laughs> อะมากับเพื่อนวันนี้เยอะแยะ โอ้โห อยู่กันมุมใครมุมมัน